เครื่องใช้ในวันนี้มี จำนวนมากใช้เสียง ดังไปทั่วถึงกัน แต่ใช้มันเป็นอะไรก็มีแต่เสียงดังอย่างเดียว เดี๋ยวนี้มันดังจนเกินรอยขอบเขตเสียงดังจนหูดับ เสียงอะไร โลกก็เลย เลยชินอย่างเงี้ย ไม่คำนึงถึงความเสียหาย เสียงมันกระทบมากเกินกำลังมันก็ทำให้หูเสีย ตาเหมือนกันไฟฟ้าต่างๆถ้าดูอะไรเขาก็มี ถ้าจ่อเกินไปเนี่ย มันสู้ธรรมชาติไม่ได้ เนี่ยโลกนิยม มันไม่เหมือนธรรมนิยมเนี่ย ไม่มี ธรรมนี่พอดีหมดทุกอย่างไม่เห็นมีอะไรทำคนให้เสีย ถ้าโลกผมหมายถึงว่ามีพูดให้งามนะ ถ้าพูดตรงตัวก็กิเลสนิยม มีแต่ร้อนทั้งนั้นน่ะ มีพูดตรงตัวพูดให้งามก็ผ่านโลกนิยม นะครับโลกนิยมก็มีแต่เศร้าโศกมีแต่ร้องห่มร้องไห้เสียใจไป ไม่มีไม่มีแก้กันในทุกหรือ ไปฉายแค่มีกี่กี่กดกี่ครั้ง โลกสร้างให้ โลกสร้างขึ้นมาเพื่อให้มีความอยากมีความดิ้นรนมีความกระตือรือร้น ทำ แม้จะมีความอยากให้ให้รู้จักพอประมาณ ให้รู้จักกำลังให้รู้จักพอดีกับตัวเอง แต่ท่านไม่ว่าเป็นความอยากนะท่านว่าเป็นมรรคเพราะทำความร่มเย็นแก่ตัวเอง ถ้าโลกนี้ดิ้นรน ความอยากอยากร่ำอยากรวยเกินฐานะ เกินกำลังที่มีอยู่ของตน อย่างที่พูดให้ฟังเพราะฉะนั้นเราเป็น ชาวไร่ชาวนาอย่างนี้อยากจะเป็นเศรษฐีกระดุมพีความอยากเป็นอยากได้ทุกคน แต่ถ้าเกินกำลังมันก็ไปไม่ได้มันก็สู้ทำไม่ได้จริง กว่าจะฟื้นชีวิตขึ้นมาให้เป็นคนร่ำคนรวยต้องสู้อดสู้ทน ด้วยความเพียรด้วยสติปัญญาคิดอ่านใคร่ครวญ ก่อนจะหามาในทางที่ชอบทำอย่างนี้ไม่มีโทษไม่มีมลทินนี่ต้องอดต้องทนจากอารมณ์ต่างๆซึ่งมันพาความอยากพาดิ้นรนแน่ ทำก็นั่นก็บอกไว้พอดีพอดีทั้งหมด ไม่มีพระพุทธเจ้าสอน สัตว์โลกนี้ไม่เคยมีผิดหวังไม่มีเลย มีแต่ทำโลกให้ร่มเย็นนำไปใช้ดีหมด แต่อำนาจกิเลสมันรุนแรงไม่ว่าท่านไม่ว่าเราจึงตำหนิกันไม่ลงถ้าผู้มีธรรม ถ้าเป็นโลกก็ต้องดูถูกดูแคลนนินทากันอย่างนี้แหละเหมือนทุกวันนี้ดูเอา เนี่ยพากันว่าทันสมัย เนี่ย ว่าคนแก่ล้าสมัย คนหนุ่มทันสมัยอันนี้ก็ทันสมัยอันนี้ก็สมัยใหม่ เรายังไม่เห็นใครมีทันสมัยนอกจากผู้มีธรรมภายในใจ หรือผู้มีความซื่อสัตย์สุจริตหามาโดยความชอบธรรม อันนี้พอจะไม่ทำความเศร้าโศกโศกาให้ตัวเองอันนี้มีแต่เศร้าโศกร้องห่มร้องไห้เพราะทันสมัย เพราะมีหนี้มีสินพลุงพลังเต็มไปหมดยังว่าตัวเองทันสมัย นั่นแหละกิเลสมัน มันชอบยกตัวเอง นะ นี่ไม่ได้ตำหนิผู้ใดเข้ามากิเลสผู้แสดงก็มีกิเลสด้วยกัน ทำไมจะไปพูด ให้ผิด หรือมิฉะนั้นก็พูดให้พิจารณาด้วยกันมันผิดตรงไหน นำไปพิจิตรอ่านไข้ควรตรีตรองให้ดีและนำไปปรับปรุงชีวิตมันก็ดีทั้งนั้น นี่ทำพระพุทธเจ้าแม้นาอัศจรรย์ แต่ก่อนนี้ก็ไม่ใช่เก่งไม่ใช่วิเศษวิโสอะไรพอได้คิดได้อ่านแล้วโอ้พระพุทธเจ้าสอนโลกนี้นะ ไม่มีมลทินเลยจะเพิ่มเข้าไปก็ไม่ได้จะตัดทิ้งก็ไม่ได้ พอดีเป็นมัชฌิมาออกเพราะใจดวงนั้นหมดกิเลสแล้วมาสอนไม่มีสิ่งหลอกลวงต้มตุ๋นผู้หนึ่งผู้ใดเลย แต่เราเป็นคนยากคนจนก็อย่าไปน้อยเนื้อต่ำอกต่ำใจต้องพยายาม สร้างตัวเองขึ้นมา นี่เนี่ย เนี่ยมันรำคาญจะจับข้องเข้าไป ไอ้แต่ก่อนมันมีอยู่ทำไม ไม่เอามาใช้ เอาอันนั้นมาเอาอันนี้มาเลยจับข้องเข้าไปนี่ก็ทันสมัยไปอีก ถ้าไปหาค้นขวายมามันก็ไม่ดีเราเป็นพระ ไม่เหมาะนี่คือเทศประจำใหม่เพราะอันนี้มา ไม่เหมาะกับเพศของพระ อันนี้เห็นว่ามันคนมากแล้วก็ ทางขอนแก่นก็เป็นญาติของท่านพิสอนนี่มาขอก็เลยมีเหตุผล ก็ให้ทำให้เป็นการเป็นเวลาเพราะ เสียง มันจะไม่ได้ยินทั่วกัน อย่างนี้ จึงได้ให้ติดแต่ปกติแล้วนิสัยไม่ชอบเลย ไม่ชอบเรื่องอย่างนี้เป็นนิสัยเป็นยังไงล่ะมันจะขัดโลกเพราะว่ายอมรับซะ เสียงนี้ถ้ามันดูดบ่อยๆหรืออะไรอย่างนี้ก็เป็นเหตุให้ เสียได้ จึงไม่ชอบธรรมชาติธรรมชาตินี้ บรรดาพี่น้องทั้งหลายพากันคิดกันอ่านนะพระพุทธเจ้ามีสอนโลกเต็ม ไม่มีบท ใดที่จะบกพร่องแก่พวกเรา นั่นที่พูดไปแล้ว อืมพวกเราเองบกพร่อง โลกนี้ไม่มีอะไรที่จะขาดแคลน อ่ะเราก็ไม่จำสมมุติผู้แสดงก็ไม่จำสมมุติได้ทั้งหมดแหละ ของในโลกนี้มีทุกอย่างขมเปรี้ยวอะไรทุกอย่างอุดมสมบูรณ์เงินทองของสมบัติเพชรนิลจินดา แต่มันมาจนอยู่ที่พวกมนุษย์นี้เอง นี้มาทำลายก็คือทำลายตัวเองก็คือมนุษย์นี้เอง เพราะอำนาจกิเลสพาให้ทำลายทำไม่มี ถ้าคนมีธรรมภายในใจแล้วคิดกว้างแล้วคิดไม่เอาเปรียบเอารัดมีขยันหมั่นเพียรมีแต่ ทำให้โลกให้ร่มเย็นให้คนมาเกี่ยวข้องร่มเย็นร่มเย็นไม่เอาเปรียบเอารัด แม้ขยันมากันในทางที่ชอบธรรมจะมีกี่ล้านกี่แสนเพื่อประโยชน์ทั้งนั้นทั้งนั้น เพราะการใช้ทรัพย์พระพุทธเจ้าก็สอนไว้หาเงินมาด้วยความชอบธรรมเงินแล้วต้อง ใช้ให้เป็นแต่ใช้ไม่เป็นมันก็ลำบาก ทีนี้ก่อนถ้าไม่มีเงินท่านก็บอกว่าให้สร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาด้วยความขยันหมั่นเพียรในทางที่ชอบคือหมายว่าไม่ผิดกฎหมายบ้านเมือง ไม่สร้างปัญหาในชีวิตแน่ ทางไปชี้เอาไปคิดดูดิ เนี่ยธรรมพระพุทธเจ้ายังไม่เคยล้าสมัยมีแต่พวกเราล้าสมัย มาทันสมัยเป็นล้าสมัยความมีหนี้มีสินหรือทันสมัย อ่าความว่าตัวเองได้นั่นมาได้นี่มาด้วยความอยากความหิวก็หายซึ่งไม่รู้จักประมาณนั่นหรือทันสมัย จึงเป็นเหตุให้ลำบากลำบนเห็นไหมไปที่ไหนบ่นกันหน้าแห้งไปเลย ธรรมไม่ได้สอนให้ล้าสมัย หามาแล้วก็รู้จักเก็บรู้จักใช้นะรู้จักประหยัดแน่ไม่ให้ลืมเนื้อลืมตัวแน่แต่พวกเราลืมแน่เข้ากันกับพระพุทธเจ้าได้ยังไง มันเข้ากันไม่ได้ พากันคิดดูสิ นี่ก็มาอยู่ด้วย บรรดาพี่น้องทั้งหลายก็สามสิบกว่าปีมี แต่ก่อนไม่ค่อยเทศยี่ห้าพรรษาไม่เทศมันเทศไม่เป็น มันจะจะพูดตรงไหนแต่ทีนี้คนมาเกี่ยวข้องมากเข้ามากเข้าพอได้คิดเห็น พอได้รู้จักพอเข้าใจพอรู้เรื่องสาภาวะก็จึงพูดออกมา นี้เป็นคำสอนพระพุทธเจ้าทั้งนั้นไม่ใช่คำสอนผู้แสดงพระพุทธเจ้าตรัสไว้ตรงไหนตรงไหนแต่เรามาพิจารณาตามพระองค์แล้วเห็น ทุกสิ่งทุกอย่างว่าเป็นสวากขาตธรรมนี้ตรัสไว้ดีหมดไม่มีโทษมลทินแก่ผู้หนึ่งผู้ใดที่น้อมไปปฏิบัติจึงพูดให้ฟัง และน้อมเข้ามาสู่ใจน้อมเข้ามาสู่ใจแล้วแก้ไขที่จิตใจนี้เป็นต้นเหตุอย่างอื่นไม่มี ความโลภก็เกิดจากจุดนี้ความรักก็เกิดจากจุดนี้ความโกรธก็เกิดจากนี้แต่เปลี่ยนวาระกันเท่านั้นเอง อันเดียวมันเปลี่ยนศาสตร์เฉยกิเลสตัวเดียวนั่นแหละเปลี่ยนนั้นเป็นนี่สมมติไปสมมติอันนี้สมมติอันนั้นสมมติอันนั้นแต่กิเลสตัวเดียวนี่พา พาดิ้นพาลนพากวดพาแก่ท่านให้ปรับกิเลสนี้ให้พอดี คือว่าให้มีสติเบรกคือมีสติยับยั้ง ในสิ่งที่ไม่ดีงามก็ต้องเบรกไม่ให้ทำ เบรกไม่ให้ทำคือสติพิจารณาแล้วไม่ดีต้องดึงจิตใจนี้ออกมาออกมา ทางนั้นมันจะพาลงทะเลลงทะเลท่านจึงว่านัตถิตัณหาสมานาที ที่ท่านแปลตามภาษาเป็นมหาก็แปลสุข แม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มีว่าท่านแปล ทีนี้พุทธป่าแปลไม่อยากแปลอย่างนั้นนะ น้ำแม่น้ำไม่มีฝั่งมีฝานะความอยากไม่มีฝั่งมีฝา อยากจะว่าน้ำล้นโลกหรือน้ำท่วมโลกก็สู้เจ้าตัณหาไม่ได้ เอาเอาไปคิดดู ไม่มีเพียงพอเจ้านี้ ตัวนี้จะพาให้พวกเราเศร้าโศกโศการ้องห่มร้องไห้เป็นทุกข์ยากลำบากต้องพยายามปรับปรุงคิดอ่านใคร่ครวญตรีตรองดูความอยากอันนี้ให้อะไรที่เกิดเป็นโทษอะไรที่ทำให้เราเสียหายเมื่อรู้จุดแล้วก็พยายามปรับปรุงตัวเองให้ดี อันนี้จึงจะไปเอาชีวิตไปรอดได้อย่างนั้นพวกเราจะพากันจมกันอยู่นี้แหละจะมาตื่นเงาตัวเองนะว่าทันสมัยทันสมัย อันนี้พอได้คิดแล้วนะไม่เห็นใครทันสมัยสักคนมีรถกี่คันกี่คัน ก็มีแต่เป็นทุกข์ทั้งนั้นเป็นภาระทั้งนั้น แต่นี้ไม่ได้ปฏิเสธไม่อย่างนี้นะหามาด้วยความชอบธรรมใช้ด้วยความชอบธรรมอันนี้เป็นประโยชน์ทั้งท่านทั้งเรา ทำโลกให้ร่มเย็นกว้างขวางไม่มีเรื่องไม่มีปัญหาในโลกอันนี้ โลกอันนี้มีปัญหาเพราะเจ้าตัณหานี่ก็ไม่มีลงพอไม่ว่าพระไม่ว่า ฆราวาสแหละไม่ว่าใครแหละถ้าปรับไม่ได้เหมือนกันหมด มันไม่ได้ขึ้นกับ สมมติว่าให้เป็นพระ ใจไม่ใช่พระแน่ ปรับมันไม่ได้มันก็เป็นทุกข์เท่าเดิมแน่ ท่านจึงมาบวชใจเหมาะที่สุด บวชผ้านี้ใจเป็นธรรมแล้ว เนี่ยคลองผ้ากาสาวะเข้าไปนี่งามหมด ถ้าใจไม่เป็นธรรมก็เหมือน ผ้าห่อลิง นี่ไม่ได้ดูถูก มันก็เป็นอย่างนี้แต่ชอบนิยมบวชอย่างนั้นบวชอย่างนี้ โอ้ยแห่กันไปบวชบวชแล้ว ยุ่งกันกินข้าวค่ำข้าวเย็นเล่นอะไรกันหมด ไม่คำนึงถึงศีลถึงธรรมเลยไม่มี นั่นหรือความร่มเย็นจะเกิดขึ้น อยู่ในวงวัดก็ไม่ร่มเย็นถ้าเป็นอย่างนั้นอยู่ในวงบ้านก็ไม่ร่มเย็น ถ้ามันมีธรรมภายในใจแล้วไม่ร่มเย็นเลย เอาละวันนี้พูดแค่นี้นะทำวัดกัน